ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้พี่บีก็จะพามาสัมภาษณ์ลูกค้านะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยชื่อพี่ปานะครับเอารถกับพี่บีไปได้แปดเดือนแล้วนะครับวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสนะครับมาสัมภาษณ์ลูกค้าว่าหลังจากที่ออกไปแล้วเนี่ยนะครับรถเป็นยังไงบ้างเพราะเป็นรถแต่งด้วยนะครับจัดทรงอะไรใหม่ทุกอย่างหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าแบบเดิมๆมาที่มาจากโรงงานเนี่ยคือไม่มีคราบเหลืออยู่แล้วนะครับคือเป็นรถจัดทรงเลยแล้วมีอาการยังไงบ้างครับพี่ใช้ไปแล้ว
ครับผม ไม่มีอาการอะไรปกติดีครับ
ไม่มีอาการอะไรปกติรถนิ่งไหมครับ
ครับผม ถ้าใช้ความเร็วสูงก็นิ่งอะครับ
นิ่งใช่ไหม
ประมาณร้อยยี่ก็นิ่ง
ร้อยยี่ก็เนื้อนิ่งแล้วนะครับแล้วช่วงเข้าโค้งเนี่ยพี่มีอาการแบบโยกบ้างไหม
ครับผม มันไม่โยกมัน
โยนไหม
มันไม่โยก ไม่แกว่งอะครับ
ไม่โยกไม่แกว่งเนาะเคยแบบเปลี่ยนเลนในช่วงจังหวะที่เข้าโค้งไหมพี่แบบว่าเข้าไปในโค้งแล้วเปลี่ยนเลนอะเปลี่ยนออกอะ
ครับผม ไม่มีครับไม่มี
ไม่ไม่มียังยังไม่เคยใช่ไหม
<laughs> ยังครับยัง
อันนี้ต้องบอกเลยว่าต้องต้องลองดูพี่นะสักความเร็วสักร้อยยี่แล้วเปลี่ยนเลนในโค้งเนี่ยมันจะทำให้พี่เนี่ย
ครับผม
สัมผัสกับสมรรถนะรถที่เต็มประสิทธิภาพ
ครับผม
เพราะว่ารถเราใส่กันโครงหน้าไง
ครับ
เวลาเปลี่ยนเลนในโค้งแล้วมันจะ ดึงดึงนิดนึงมันจะตึงๆนิดนึงมันจะควบคุมง่ายเนาะ
ใช่ ครับผม
แล้วก็เวลาจ้ำคอสะพานเคยเจอไหมพี่อาการเป็นไงบ้าง
เคยครับเคยครับ
เคย เล่าหน่อยพี่เล่าหน่อย
ถ้าคอสะพานเรียบ
คอสะพานเรียบ
จะไม่ จะไม่โดดเลยครับ
จะไม่โดดเลยก็ก
ครับผม
็คือถ้ามันเป็นเนินเนาะคอสะพานเนาะขึ้นไปปุ๊บ
อ่า
ลงปุ๊บนิ่งเลย
นิ่งเลยครับนิ่ง
ไม่มี
ไม่มีแกว่ง
ไม่มีแกว่งเลยนะ
ไม่มีเป๋นะครับ
โอ้โหไม่มีเป๋เลย
ครับผม
อ่ะนิ่งๆครับเป็นรถที่จัดทรงโหลดไปเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ของรถพี่ปาเนี่ยเป็นตัวสิบประตู
สี่ประตู
ไฮแลนเดอร์
ครับผม
เกรด Z
ครับ
โปรดาวตอนนั้นไหร่พี่เจ็ดหมื่นเก้านะ
เจ็ดหมื่นเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพร้อมแต่งช่วงล่างจบทุกอย่างเลยแก้เผางัดเผายันเผาตรงช้างให้
ใช่ครับ ครับผม
ใส่โช้ค Profender
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับจะมีรูปรถพี่ปาให้ดูอีกนะครับผมยังเก็บไว้อยู่นะครับในวันส่งมอบกันนะ
ครับผม
จะได้รีวิวให้ลูกค้าทุกทุกคนเนี่ยได้รู้ว่ารถที่ออกจากพี่ไปเนี่ยนะครับ มันดีจริงไหมเนาะเอาไปแล้วเอาไปแล้วต้องแก้ไหมอะไรประมาณนี้เนาะ
รับประ ไม่ต้องแก้เลยครับรับประกันครับผม
ไม่ต้องแก้นะครับอ่ะพี่ปามีอะไรอยากจะฝากทางพี่น้องทางบ้านบ้างครับใครอยากจองรถ
อ่า ถ้าสนใจก็มาเพจพี่บีได้เลยนะครับ
ครับผมก็เป็นความรู้สึกการใช้งานจากพี่ปาตรงๆเลยนะครับอันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะพี่นะ
ใช่ ใช่ครับ ไม่ได้เตรียมเลยครับ
<laughs> ก็จะครับ
มาแบบ มาแบบมาแบบสดๆเลยครับ
มาแบบสดๆเลยนะครับก็จะเหมือนลูกค้าหลายๆท่านเนาะ
ครับผม ครับผม
ที่คอมเมนต์มาทางทาง inbox นะครับบางคนก็มาแก้นะบางคนนู้นมาจากนครสวรรค์มาจากระยองชลบุรีก็มาแก้ที่ผมเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ ครับผม
นะพี่ปา
ครับ
นะครับวันนี้ก็พาพี่ปามาการันตีเนาะว่ารถออกจากพี่บีออกพี่บีไปเนี่ยมันจบจริงมันนุ่มจริงแล้วก็มันหนึบจริงนะจบจบต้องมาที่พี่บีเนาะ
ครับผม ครับ พี่บีครับ
เออโอเคครับวันนี้นะฮะก็ขอบคุณพี่ปามากนะครับวันนี้เราเราเอาการรีวิวการใช้งานจริงเนี่ยมา มาให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้เลยว่านะครับรถโหลดจัดทรงเนี่ยนะครับออกไปแล้วเนี่ยมันจบจริงไหมมันต้องไปแก้เหมือนที่เขาพูดในกลุ่มไหมนะพี่เนาะเพราะว่าในกลุ่มเห็นเยอะเลยนะที่เขาแก้กันนะ
ครับผม เยอะครับเยอะครับ
เยอะนะนะพี่ปาก็เป็นอีกสมาชิกอีกคนหนึ่งในกลุ่มอีซูซุหลายๆหลายๆกลุ่มนะครับก็น่าเจอปัญหากันเยอะอยู่ช่วงนี้นะครับยิ่งช่วงนี้นะ เซลล์หน้าใหม่ๆเยอะผมเห็นในกลุ่มเนี่ยปัญหาเยอะมากช่วงล่างไม่จบแก้เผายันบ้างเผางัดบ้างเยอะมากพี่
ครับผม
พี่ปาเนี่ยมาเจอพี่บีเนี่ยถือว่าโชคดีมากเลยครับ <laughs> ทีเดียวจบเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
นะฮะก็
จบที่จบที่พี่บี
จบที่พี่บีเลย
ครับผม
อ่ะโอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่ปามากนะครับวันนี้ผมกับพี่ปาต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวมีรถเดี๋ยวมีรูปรถพี่ปาให้ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย